สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับดรติกา ดรพลังงานครับ จริงๆวันนี้ ก็คง มีเรื่องที่จะคุยนะครับ ในเรื่องของ เอ่อวิกฤตที่มันที่มันเกิดกลับมารอบนี้นะครับ ก็คือ เอ่อในส่วนของโควิดรอบสองของเรานะครับ <coughs> การแพร่กระจายตอนนี้ มันมันค่อนข้างเร็วนะครับ พอสมควร เราก็ยังไม่รู้ว่าว่าการควบคุมของเราเนี่ยจะจะคุมไปได้ในระดับไหน แต่ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นแน่ๆณเวลานี้ก็คือ การระบาดของโรคเนี่ย มันมันน่าจะไป ค่อนข้าง มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แต่ไทยยังไงก็ไม่มีวันเหมือนอเมริกา ดังนั้น เรา เราค่อนข้างดีกว่าเยอะมากๆนะครับ ในอเมริกาหรือในยุโรป น่ากลัวกว่าเราเยอะ นะครับ เพราะงั้นก็ไม่ต้องพานิคมากจนเกินไป นะครับ และแต่ เหมือนกับที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้นะครับว่า ตอนนี้ New Normal หรือว่าวิถีชีวิตใหม่เนี่ยมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ชัดเจนจนตอนนี้ผมว่า ผมว่าชัดเกือบที่สุดละ เมื่อมีการประกาศ นะครับ หยุดโรงเรียนอีกรอบนึง มีการ ใช้ work from home เข้ามานะครับ แต่ชัตดาวน์ประเทศเนี่ยคงคงเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่จะชัดอีกรอบหนึ่งที่จะปิดแบบสมบูรณ์อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าไม่สาหัสสากรรจริงๆ ไม่มีทาง เป็นไปได้นะครับ ที่จะปิดเอาละทีนี้ เรามาดูหลังจากนี้ดีกว่าว่าหลังจากนี้อะไรจะเกิดขึ้น นะครับ หลังจากนี้เนี่ยผมเริ่มคุยกับหลายๆคน เราก็เริ่มเริ่มพบ สิ่งที่ มันจะเกิดตามมานะครับ เริ่มมีรุ่นน้องผมหลายคนที่บอกว่าพี่ status ผมยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไง นะครับ เราเรามีสิทธิ์ตกงานได้ง่ายๆเลยครับอะไรเงี้ย ข้อความพวกนี้มันมันเริ่มเข้ามาเข้ามาเยอะขึ้น นะครับ ผมว่ารอบที่แล้วเนี่ยมีคนตกงานไปเป็นล้านคน นะครับ รอบนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมคุยไปสวัสดีปีใหม่กับทาง ลูกค้าที่เป็นโรงแรมนะครับ ก็ก็บอกว่าโอ้อาจารย์เงียบมาก แล้วก็ยิ่งมารอบหลังนี่ยิ่งโอ้โหสาหัสเลย นะครับ ตอนนี้โรงแรมหยุดไม่ไม่ทำอะไรทั้งนั้น นะครับ ไม่มีการซื้อไม่มีการอะไรเลย เพราะว่าตัวโรงแรมเองเนี่ยก็ เรียกว่า use rate ต่ำมาก นะครับ นี่เป็น เป็นเทรนด์ที่เราให้ เห็นอะไรบางอย่าง นะครับ จากการที่มี social distance มากขึ้น มีระยะห่างทางสังคมมากขึ้น นะครับ มีการ work from home คน เริ่ม หาวิธีทำมาหากินใหม่ๆงั้นในการทำมาหากินใหม่ๆเนี่ย สิ่งที่มันเกิดมันมันจะเกิด new trend ค่อนข้างเยอะ นะครับ วันนี้ก็ก็ได้นั่งดูอะไรบางอย่าง แล้วก็เห็นเทรนด์ของมันชัดขึ้น นะครับ ก็คือ Digital Currency นะครับ Digital Currency เนี่ย มีความชัดเจนมากขึ้นจากโรค โควิดนี่แหละ นะครับ หนึ่ง เงินที่เป็นเงินกระดาษหรือว่าเงินพลาสติกเองเนี่ย มันถูกมันถูกปล่อยออกมาใช้เนี่ยมากขึ้น เงินที่เป็นเครดิตถูกปล่อยออกมามากขึ้น ตอนนี้เงินที่เป็นดิจิตอลเราจะลดปริมาณการจับเงินที่เป็นกระดาษ ลงไปได้ ซึ่งนั่นหมายความว่า ความเสี่ยงของการที่จะไปสัมผัสกับเชื้อ หรืออะไรต่างๆที่ติดอยู่กับเงินหรืออะไรต่างก็จะลดลงด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็น่าจะเห็นแล้วว่าตามเซเว่นก็พยายามที่จะบอกว่า ใช้ True Wallet ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดยการที่เราไม่ต้องไม่ต้องหยิบกระเป๋าตังค์เลย ใช้แค่มือถือยื่นไป สแกนตุ้มตัดเงินจบ นะครับ เงินจะหมดก็โอนเงินเข้าจากแบงก์ก็ไม่ต้องไปกด เอ ที เอ็ม อีกก็โอนทาง ดิจิตอลหมดเลยมันทุกอย่าง ตอนนี้มันมันมันเริ่มเข้าเข้าสู่ disruptive ที่เป็น digital disruptive เกือบ เต็มรูปแบบในในเกือบทุกเรื่อง นะครับ รวมไปถึง การซื้อของในปัจจุบันก็เหมือนกัน คนก็เริ่มไม่ออกไปจากบ้าน เพราะว่ากลัวโรค ก็จะใช้การช็อปที่ช็อปอยู่กับบ้าน นะครับ เริ่มใช้การสั่งซื้อจากการที่คนเริ่ม ระแวงหรือกลัวที่จะสั่งของทาง ทางด้านของในแอป แล้วก็ใช้ ใช้การจ่ายเงินทางแอป กลัวว่าเดี๋ยวเงินหมดบัญชีนู่นนะความกลัวเริ่มหายไปจากการที่กลัวโรค กลัวเป็นโรคกลัวออกไปแล้วไปติดเชื้อข้างนอก ก็เริ่มที่จะ กล้าที่จะสั่ง แล้วยิ่งปัจจุบันก็มีการปรับตัวไปอีกคือ เก็บเงินปลายทางอีก นะครับ เก็บเงินปลายทาง สั่งของมาปุ๊บของมาส่งถึงบ้านลงไปข้างล่าง ไม่ต้องหยิบกระเป๋าตังค์ลงไปอีกต่างหาก ลงไปถึงข้างล่างก็ เอามือถือไปด้วยนะครับ แล้วก็จ่ายผ่านแอปหักเงินจากบัญชีเราเปรี้ยงสรุปแล้วโลกของการที่คนจะไม่ได้เห็นเงิน แต่จะเห็นเป็นตัวเลข เริ่มใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้ว และ ผมว่าไม่นานเกิดแน่ โลกที่ไม่มีเงินสด สังคมไร้เงินสด สังคมที่เป็นดิจิตอลเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีให้เราเห็นแน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้ แล้วมันมีโควิดหรือว่าเชื้อโรคเนี่ยเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้สิ่งเหล่านี้ได้รับการยอมรับและ มันจะมาอย่างรวดเร็วจริงๆ คอยดูไปเถอะครับ ไม่นานเกินรอ สังคมไร้เงินสด จะเกิดขึ้น สวีเดนเปิดตัวไปตั้งแต่ปี สอง ปีที่แล้วแล้วที่เป็นสังคมไร้เงินสด ซึ่งเป็นดิจิตอลเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ประเทศอื่นก็เริ่มตามมาแล้ว นะครับ และไทยเราเองผมว่า ไม่นานเกินรอเราจะได้ได้ ไม่เห็นธนบัตร หรือไม่เห็นเหรียญ แต่เราจะเห็นเป็นตัวเลขอยู่ในจอ แทนการ หยิบเงินไปซื้อของนะครับ ต่อไป คนแทบไม่ต้องพกกระเป๋าตังค์ ไม่ต้องพกบัตรเครดิต ไม่ต้องพกอะไรทั้งนั้น พกแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว และ ผมว่าในอนาคตอันใกล้โทรศัพท์มือถือก็จะเปลี่ยนเทรนด์ไปอีกนะครับ ตอนนี้หลายคนอาจจะเคยเห็นไปแล้วว่าเป็น กำไลสวมเป็นกำไลนะครับ พลิกข้อมือปุ๊บ มันยิงภาพ เข้ามาที่ ต้นแขนของเราจากกำไลนะครับ มามาที่ต้นแขนเป็น เป็นภาพขึ้นมา เราก็จิ้มจากจากต้นแขนเราเนี่ยครับ จิ้มไปจิ้มมา บนจอ สามารถที่จะจิ้มได้เลย นะครับ นี่คือ การพัฒนาของของโลกดิจิตอลในยุค ห้าจี หกจี แล้วมันจะไปเร็วมาก นะครับ ไปเร็วมากในในในโลกยุค ยุค disruptive ที่เป็น digital disruptive อันนี้ นะครับ นี่คือความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลก คอยติดตามครับ รับรองว่า ไม่นานเกินรอ เราจะได้เห็นสังคมดิจิตอลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ในอีกส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญ ก็คือเรื่องของพลังงาน นะครับ เรื่องของพลังงาน ตอนนี้รถไฟฟ้าถูก ปลดล็อก เรียบร้อย เราสามารถหลายๆค่ายสามารถขายรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม จี ไม่ว่าจะเป็น รถ เทสลา ก็เข้ามาขายได้แล้วนะครับ รถที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮุนไดก็ทำนะครับ หลายๆค่ายเริ่มทำ รถที่เป็น Pure Electric หรือว่า อี วี ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ ทางด้านนิสสันเอง เริ่มทำ อี วี ที่ไม่ต้องชาร์จ ในรถนิสสันคิก นะครับ โดยการใช้เครื่องยนต์มาเป็นต้นกำลังในการผลิตไฟฟ้าชาร์จให้กับแบตเตอรี่ นะครับกำลังขับหลักของเครื่อง ไม่ได้ไว้ขับล้อแต่เอาไว้ชาร์จแบตอย่างเดียว นี่คือคอนเซปต์ของ next generation อี วี ซึ่ง ผมขอเรียกมันว่า Infinity อี วี Infinity อี วี คืออะไรเป็นยังไงติดตามต่อในคลิปหน้าครับ วันนี้ ดอกเตอร์ติกะ ดอกเตอร์พลังงาน ไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ ครับ ขอบคุณครับ